ล็อกผสมเราค่อนข้างพร้อม ใช่ไหมล็อกผสมเราค่อนข้างพร้อม
พร้อมครับแล้วก็แม่ไก่เราก็พร้อม
แม่ไก่เราก็ค่อนข้างพร้อม
ใช่ครับเพราะว่าทุกอย่างทุกพี่เตรียมการมาแล้วครับ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเรา
คือถ้า ยอดจองเยอะ เราก็เพิ่มแม่ไก่เข้าไป
แล้วน้ำเชื้อกองโจรก็โอ้โหผสมได้
น้ำเชื้อกองโจรเยอะ
เยอะครับ
เยอะมาก
เยอะมาก เยอะมากครับ เป็นพ่อไก่ที่สม
ที่กล้าเปิดจองเยอะก็เพราะว่าน้ำเชื้อมันเยอะนี่แหละ
ครับ ไปดู
ทีนะไม่ได้ปิดเสียงกลุ่มกองโจรได้ยินเสียงหยิบโทรศัพท์มา พิมพ์เริ่มโอนได้จัดมา2คู่นะโอเค เอ็มพัฒนชัยราชบุรีใช่ไหม จองมา2คู่แต่ว่า น่าจะได้ชุดแรกด้วยไม่น่าจะเกิน50คู่แรก กองโจรเปิดครับกองโจรฝากผสมคิดลูกไก่ตัวละ 5,000 นะครับแต่ที่เปิดจองเนี่ยคู่ละ 5,000 ให้ FC ที่ติดตามมานาน คือคู่ละ 5,000 แต่เอาแม่ไก่มาผสมเนี่ยผมคิดลูกไก่ตัวละ 5,000 เอ็มนครปฐมเอ็มนครปฐมใช่ใช่ใช่เป็นลูกฟาร์มผมด้วยเนี่ย ผมคิดลูกไก่ตัวละ 5,000 นะครับ เอามาผสมเนี่ยคิดลูกไก่ตัวละ 5,000 ฝากผสมเคแมนไว้เข้าได้ยังครับได้ <coughs> ตอนเนี้ยติด จองล็อกกับใครไว้ติดต่อที่คนนั้นเลยนะครับ พ่อค้าไก่หมุนสวัสดีครับ เดี๋ยวโทรหาเซบิ๊กก่อนว่าเพราะว่า
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back.
ครับลูกพี่ครับ
เซบิ๊ก
ครับ
message เข้าไหม
เดี๋ยวดูแป๊บครับ
อันนี้ message มันเข้าที่ใคร
ที่ผมเนี่ยนะครับไปดูนะครับ เออ41ครับ41
41ข้อความแล้วใช่ไหม
ครับ41ข้อความนะครับ
ก็ มันมีข้อความละ2คู่ก็มีตอนนี้ก็น่าจะเกือบ50คู่แล้วนะ
ใช่
ครับ
ยังไม่8 โมงเช้าเลย
ยังไม่เปลี่ยน
ครับเดี๋ยวผมจดเวลาไว้ครับลูกพี่
พ วกรอ8เดี๋ยวเซบิ๊กยังไม่ต้องจด
ครับ
เดี๋ยวมาเปิดทีเดียวเลย
ได้ได้
เดี๋ยวเปิดทีเดียวมันจะได้ไม่งงไงเปิดทีเดียวได้ไล่เวลาปุ๊บแล้วก็เอาไปเทียบ
ตอนนี้นึก ครับ
กับสลิปแล้วถึงจะจด
ได้ครับ ตอนนี้มัน43ครับขึ้นมา43
43แล้วใช่ไหม43ข้อความโอเค
ครับ
เฮ้ยสมุดอยู่ไหนวะเนี่ย เอาไปอัปเดตเอาไปอัปเดตดีกว่าปะ เดี๋ยวโดนบล็อกเปล่าวะ
ใช่แล้วครับ ไม่น่าครับ ดูไม่ชัดแค่นี้
ฮะ
<laughs> มองไม่ค่อยชัด สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านยามเช้าโอ้โหวันนี้ผม คึกคักเลยแหละวันนี้
คึกคักว่ะ
คึกคักครับลูกพี่ ผมว่าผมตื่นเช้าแล้วลูกพี่เช้า วันนี้ผมตั้งใจตื่นแต่เช้ามากยังไม่ทันลูกพี่
นี่คนยัง โอนเงินสบิ๊กตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้กี่ยอดแล้วเนี่ย
แล้วถ้าลูกกองโจรเริ่มเนี่ยเริ่มกกหลายแม่แล้วด้วยครับลูกพี่เริ่มหมอบเริ่มกกหลายแม่แล้วลูกพี่เตรียมการไว้หมดแล้วชุดนี้น่าจะได้ไวไวมากด้วย
ฮะ ไว้ไม่เกิน 2 เดือนครึ่งก็ได้รับลูกไก่แล้วชุดนี้
ใช่ ใช่ไม่เกินได้เลยครับ
แล้วก็ตอนนี้ทยอย เอาแม่ไก่เพิ่มแล้วด้วย
ใช่ครับ ชุดนี้ลูกพี่ตั้งใจทำให้ FC จริงๆนะต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่าผมเห็นแม่ไก่แต่ละตัวผมไม่อยากจะพากไม่อยากจะเล่า
<laughs>
เพราะว่าผมเห็นผมไปกับท็อปบ่อยแล้วผมเห็น
ลูกปิ่นคีรีก็มี
ใช่ครับลูกปิน
ลูก 9 ล้านก็มี
ใช่ครับโอ้โหมี
<coughs>
สายดีๆทั้งนั้นเลยผมแล้วระดับมีแต่โอ้โห
ขอบคุณมากครับเพชรผมสอน
คุ้ม ต้องคุ้มครับต้องบอกว่าคุ้มมาก และ FC หลายๆคนยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
มีหลายๆคนว่าผมต้องได้แหละ2 คู่3 คู่เอา4 คู่ได้ไหมพี่ก็อยู่ที่ว่าวันนั้นเองจะทันเขาหรือเปล่าแค่นั้นเลยครับผม
มันทันหมดแหละแต่ว่า อาจจะได้ ถ้าคู่ที่100อย่างเงี้ยมันก็รอนิดนึง
หลัง ครับ ครับผม
ต้องรอได้อะ
ชุดแรกๆโอ้
แจ้งในกลุ่มเลยเพชรผมสอนว่าส่งสลิปครั้งเดียวเพราะผมก็แจ้งไปแล้วอะ ใส่ไหนก็ได้นะราคาดีงามนะ แต่ว่า มันก็มีคนที่ว่า อยากได้เงินยังไม่ออกอะไรก็มีนะ
มีครับ อาจจะ <laughs>
วันเดียวก็ทำไม่ทันแล้ว นี่ถ้าจองมา100 คู่200 คู่นี่ปวดหัวแล้วนะ ฮะดวง
ก็ไหวนะชุดนี้ไหวครับลูกพี่ผมว่าไหวเพราะว่าลูกพี่เตรียมการไว้หมดแล้วครับ
ทำได้
คือ แล้วคนดูแลแม่ไก่ดีมากผมต้องบอกงี้ขอชมเชยเลยครับ
ทำดีนะ
ทำดีครับดูตั้งแต่ว่าแม่ไก่ตัวไหนกินไข่ก็ใส่ใจรายละเอียดโอ้แล้วแม่ไก่แต่ละตัวไข่เป็น10 กว่าใบครับลูกพี่ผมไปดูแล้วครับผมบอกถึงมั่นใจ มากเลยครับว่า
มีเปิดรอบใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูว่าถ้าใครไม่ทันรอบนี้เดี๋ยวเดือนหน้าเปิดให้อีกรอบนึง แต่ต้องรอได้นะอย่างที่ผมบอกอะ
เท่ากับวันนี้เราเปิดช่วงแรก
<coughs> ไม่เปิดจองวันนี้วันเดียวนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าใครไม่ทันครั้งนี้ เดี๋ยวเดือนหน้าผมอาจจะเปิดให้อีกรอบนึงนะคู่ละ 5,600
เป็นผมก็ต้องเอาช่วง
แต่ว่ายังไม่แน่นะมันต้องดูวันนี้ก่อนถ้าวันนี้ยอดจองเยอะ200
ไว้ก่อน
คู่เป็น100 กว่าคู่ขึ้นไปเนี่ยเดือนหน้าก็เปิดไม่ได้ เข้าใจปะ มีคนปิดกันเปล่าครับท่าน
มาแล้วครับ
ไม่มีคนปิดแต่มีคนโอนประมาณตอนนี้น่าจะเลย50คู่แล้ว
มาแล้วครับ สายลับจากบ้านเล็กผมมาแล้วครับ
ของมึงไง
เดี๋ยวเอาแมสไปเลย
หวัดดีน้องเพชรบุรี คือจะเปิดจองอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าต้องดูวันนี้ก่อน จองลูก เขาถามว่าจองลูกกองโจรช่องนี้ใช่ไหม <laughs> ช่องไก่หนุ่มหัวฝูงมึงไปตอบดิว่าไม่ใช่
ครับ
มึงเอาลิงก์ไปแปะเขาไป ไม่ปิดแต่โอนกันไม่หยุดใช่ไหม คู่ 5,600 ลูกกองโจรนะครับ กี่เดือนก็รอได้นะโอเคถ้าอย่างเงี้ยได้ หมายถึงปิดกั้น TikTok ท่านอ๋อ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาปิดกั้น TikTok ผมหรือเปล่า พายุสลิปครับแบบนี้ <laughs> คุณอิมอุทัยก็จองแล้วนี่ ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมเอาสมุดไปอัปเดตก่อน
เพจผมสอนเอาแปะลิงก์แล้วครับ
เดี๋ยวถามเซบิกก่อนว่า เซบิกตอนนี้ กี่ message แล้วแต่บางคนก็2คู่นะ
Cheers to the ones that we got. Cheers
นั่งดูคนโอนเพลินเลยนะ
tonight, 'cause the drinks bring back all the memories.
ก็เราทำของแท้ของจริงให้อะ
Toast to the
อัปเดตให้ดูตลอดใช่ป่ะ
ใช่
ครับโอเค
ตอนนี้กี่ข้อความแล้ว
ดูกันครับ
แปรงฟันอยู่ล่ะ
ครับกลางครับ
ไปด้วยเปล่า
48ครับ
ฮะ
48
อ๋อ 48ก็น่าจะ50กว่าคู่แล้วตอนนี้โอเคอะรู้เรื่อง
48 ครับผม ครับ
ไฟดับอะ
ใช่ เราต้องทำลงเปิด
ตื่นมาพายุสลิปจริงๆใช่ไหม เดี๋ยวจะ แลเองอัปเดตให้โอเค เดี๋ยวต้องของเซบิกก็ต้องมาจด เนี่ยคนนี้ขอมา2ครั้งแล้ว ตัวต่ออะไรเนี่ย ใครขอเข้านะครับถ้าไม่ตอบว่ารอได้ครับผมไม่ให้เข้านะ เพราะถือว่าพอเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็จะมาถามว่า ได้เมื่อไรอะไรอย่างเงี้ย นะ
ของผมคิวไหน
ผมขี้เกียจตอบ ผมจะได้เมื่อไรอย่างเงี้ยคือถ้ารอไม่ได้ไม่ต้องเข้าไปนะครับไม่งั้นอย่างนั้นเนี่ยผมตอบไม่ไหวไง แล้วคือถ้า ได้คิวแรกๆอ่ะมันก็ได้ไวแหละ ของแท้ของดีใครก็อยากได้นะอย่า พิมพ์คำว่า เลือกกันนะครับทุกวันนี้คำนี้ทำให้โดนบล็อก เลือกอะไรเอ่ย ของแท้ของดีใครก็อยากได้นะใครใบละ400-500มีใบละ300นะครับใบละ400-500ไม่มีนะ สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตสมุดกันนะไอ้จอนมึงหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นหวัดครับ
ฮะ
ผมเป็นหวัดครับ
เหรอ มึงเป็นโควิดป่าวะ
ไม่เป็นโควิดครับ ถ้าจะติดก็ติดไก่อย่างเดียว
ฮะ
ไม่ได้ออกไปไหนแล้ว
เมื่อวานตอบก่อนเข้าว่ารอได้แต่รีบหน่อยก็ดีผมไม่รับเลยอ๋อไม่รับ
รีบหน่อยก็ดี
เออ นี่ก็ไม่รับนี่ลบไปแล้ว
รอได้แบบไหน
รอได้แต่รีบหน่อยก็ดีผมก็ไม่รับเหมือนกัน เพราะเรารีบอยู่แล้วเราอยากให้ได้ไวทุกคนอยู่แล้ว
ครับใช่ฮะ
ใช่ป่ะล่ะ ไม่ต้องมาบอกเราแบบนั้น
เป็นการขายที่อินดี้สุดๆ
พรุ่งนี้โอนแล้วครับ รอได้ขอบคุณมากครับคุณต้อมรุ่งเจริญผมเห็นแล้วเพิ่งส่งเมื่อกี้นะ พรุ่งนี้ผมนำสายเลือดปะทะปากก่อยขอให้ชนะไวๆนะครับบังโอสิงห์ลงกัน ขอให้เฮงๆหมานๆเก็บเงินกลับบ้านไวๆนะครับ โคตรสวยติดโควิดตอนนอนโรงพยาบาลเศร้าเลยอ๋อ ถึงบอกว่าถ้า FC ใหม่ยังไม่ต้องเข้าไปจองนะครับเพราะเดี๋ยวมีปัญหา เมื่อกี้ผมบล็อกไปคนก็ถามว่า แม่สายไหนผมเลยบล็อกไปเลย <laughs> เพราะถือว่าไม่ได้ติดตามไง คือไม่ได้บล็อกอะคือเตะออกไปแล้วก็ปลดบล็อกให้เขา
ครับ
โอ้นี่ คนจะเกลียดผมนะเนี่ยให้ดวง
FC โกเซฟาร์มจะเข้าใจครับจะเข้าใจว่า ลูกกองโจรที่จริงมัน ไม่ มันราคา5,000นี่มันเป็นราคาที่ลูกพี่ทำให้ FC ครับทำให้ FC
ถ้าคน
ใช่ครับ
แท้แล้วชัดเจนสุดยอดนะลูกฮอกอายไม่มีขายนะครับไอ้จอนลูกฮอกอายค้างส่งอยู่กี่คู่
ค้างส่งอีกตอนนี้ได้ประมาณ900ได้ครับ
ตอนนี้น่าจะค้างส่งอยู่ประมาณ900นะส่งไป200กว่าคู่
ครับ
300ยัง
น่าจะถึงแล้วครับ 300
ส่งไปประมาณ300คู่แล้วค้างจองอีกประมาณ900
แต่ โอนเต็มได้เลยนะครับเร่งโอนเต็มได้เลยตอนนี้
โอนเต็มได้เลยลูกไก่กำลังจะเริ่มส่งได้อีกแล้ว
ลูกไก่มีครับ
มีแล้วล่ะ
ลูกไก่มีครับแต่ว่าคนโอนถามมีไอยังไม่มีครับ
ไม่พร้อมอ่ะไม่ใช่มึงต้องแจ้งในกลุ่มดิ
ครับ แจ้งครับครับโทรตามนะครับ
อ๋อโทรตามถ้างั้นก็เอาขึ้นมาขายเลยถ้าไม่มีคนโอนอะ
ครับ ก็ตอนนี้
ไม่คือโทรตามครบยัง
เดี๋ยวต้องเช็คพีไอครับ
1,200 คู่เนี่ยโทรตามครบหรือยัง
เดี๋ยวต้องเช็คพีไอครับ
เออ มึงไอ้มันต้องให้ติดตามงานอะ
ครับ
ได้คิวที่32อุ่นใจแล้วล่ะอ๋อ เพชรผมสอนถ้าสมมุติจดนะอย่าเพิ่งเอาไปลงในกลุ่มนะเดี๋ยวคิวมันไม่ตรงกันนะ รู้ป่ะเดี๋ยวต้องส่งมาทางให้ผมดูก่อนแล้วผมจะจดเป็นคนจด ลงคิวเอง เข้าใจป่ะ ลูกไก่ตัวละ300เช็คแล้วหน้าหงอนได้คางได้ผ่านแบบสบายนะ โอเคยินดีด้วยมันใช้ได้จริง ลูกไก่ราคาหลักร้อยของผมมันใช้ได้จริงใช้ในสนามได้ <coughs> โอเคเดี๋ยวส่งให้เซบิ๊กก่อน นี่ยังโอนเจนไม่ขาดยังโอนเงินอยู่เลยเนี่ย
ใช่
แล้วมันจะรวมเป็นยอดเดียวป่าวะถ้ามันเยอะอะจอน
ไม่น่ารวมครับ
ฮะ
ไม่น่ารวมครับ
เวลาไม่ตรง
ไม่แต่มันมี message อยู่ที่เซบิ๊กอยู่แล้วเวลา
ครับ
จดเวลา message อยู่ที่เซบิ๊กอยู่แล้ว นี่ต้อง วิ่งไปอัปเดตสมุดก่อน ถ้าอัปเดตสมุดมันก็จะง่ายไง ถูกป่ะ
ครับ
เอ้ยแต่มันไม่มีเวลาให้อัปเดตสมุด
น่าจะมีอยู่นะ
ไม่มีบอกเวลา
message ที่เสียบิ๊กอะครับ
ถูกต้องดูที่ message ที่เซบิ๊ก น้องชายผมเพิ่งเข้ามาดูไลฟ์สดจอนขายลูกยาแดงไม่มีใครปิด 6,000 พอเอาลงไลฟ์คุณจอนไม่ขายแล้วอดเลยคือถ้าเอาลงไลฟ์แล้วหน้าฟาร์มผมขายอยู่ตัวละ 8,000 ตัวละ 10,000 นะ
ใช่
พวกลูกยาแดง ลูก คือ ลูกยาแดงลูกอะไรนะ
ลูกยาแดงสอนแดงพวกเนี้ยครับ
ลูกยาแดงลูกสอนแดงพวกเนี้ยผมขายอยู่ตัวละ 8,000 ถึงตัวละ 10,000 นะครับ ขายแบบนี้จริงๆแต่ว่า อยากจะ สนับสนุนให้คนมาดูไลฟ์สดไงก็เลย เอาขึ้นเนี่ยขายไลฟ์สดเนี่ยราคาจะต่ำกว่าหน้าฟาร์ม นะครับ ราคาจะต่ำกว่าหน้าฟาร์มเหมือนหอยไอ้เบนซ์น่ะ
เว้นหมดเลย
ครับ
เมื่อคืนเนี้ยไม่มีคนปิดไม่มีคนปิดแต่ถ้า โทรมาทีหลังไม่ใช่ราคานี้
ใช่ครับ โทรมาก็8,000 10,000
ถูก
มันเป็นกติกา
มันรอรวมยอดเดียวกันสอดสถานเมนต์ธนาคารได้นะโอเค คือถ้าปิดให้ปิดในไลฟ์สดเลยนะครับราคาจะถูกกว่า เพราะ ชุดเนี้ยอย่างผมเอาขึ้นมาเนี่ยมันยังเตะไม่ได้ ก็คือมันก็เลี้ยงรออายุอยู่แล้ว ถึงผมไม่ได้ขายคุณไปผมยังไงก็ต้องเตะอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมจอน
ใช่ครับ
พอเตะมันก็จะเป็นไก่คัดผ่าน แต่ก่อนเตะเนี่ย มันคือไก่ที่วัดดวง ตัวละ 5,000 6,000 8,000 10,000 พอมันเต็มหนุ่มจะเตะได้ก็ตัวละ 8,000 ขึ้นทั้งหมด 8,000 10,000 ทั้งหมด นะครับพอเตะแล้ว ราคาก็อาจจะเป็น 15,000 20,000 30,000 แล้วแต่ฝีตีน จัดไปหนึ่งคู่สบายใจแล้วนะ ลูกตีตอนนี้เปิดคู่ละ 5,000 ตอนนี้ได้กี่เดือนแล้วครับ ไม่ได้ลูกครับไม่ได้ลูกผมโอนเงินคืนนะ ลูกตีซอนโอนเงินคืนหมดยังที่จองไว้
มันจะ เหลือน่าจะเป็นชุดที่ว่าผมโทรติดต่อไม่ได้ครับ
โทรติดต่อไม่ได้ใช่ไหมโทรติดต่อไม่ได้โทรหาจอนเลยครับ
ให้ติดต่อครับ ครับ
มันไม่ได้ลูกนะครับลูกตีซอนน่ะผมทำไม่ได้ลูก <coughs> พี่ดวงจอนและทีมงาน จัดเรียบร้อยแล้วนะโอเค สวัสดี ยามเช้าครับผม นี่ยังโอนกันอยู่เลยเนี่ยกองโจรเนี่ย ถึง100คู่ไหมวันนี้อะ
ต้องถึงครับตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ฮะ 50 ฝ่า
โอ้
ยังไม่ถึง
แป๊บเดียว50 กว่าคู่
ยังไม่ถึง8 โมงเลย
ไปอัปเดตสมุดครับ เดินตีมีพ่อไหนบ้างแนะนำหน่อย ก็กองโจรนี่ไงเดินตี100อัพแน่ใช่ไหม ก็ร้อยคู่ก็100คู่ก็แป๊บเดียว
ลูกกองโจรชุดนี้ทำ ง่ายนะว่าลูกพี่
ฮะ ไม่น้ำเชื้อมันเยอะด้วยน้ำเชื้อมันเยอะ
ไม่ไก่สุขภาพดี
เดี๋ยวรอดูนะครับวันนี้ ถ้ายอดจอง คนที่ เงินไม่พร้อมเดี๋ยวเดือนหน้านะครับวันที่5เดือนหน้าผมเปิดอีกรอบหนึ่ง จองไป2คู่นะโอเค ย้ายถึง100คู่เลยครับเดือนนี้ยังไม่มีเงินเพื่อท่านเปิดเดือนหน้า เดี๋ยวเดือนหน้าเอาเดือนหน้ารับปากเดือนหน้าอีกรอบหนึ่ง แต่ต้องรอได้นะเดือนหน้าวันที่5อีกรอบหนึ่ง เปิด โปรวันพ่อ5 ธันวา นะดวง
ใช่ครับ
5,600 อีกรอบหนึ่ง
แต่ คนที่รอรอบหน้าก็ต้องรอนานกว่าเขาหน่อยครับ
ไม่รอบหน้ามันก็ต้องไปต่อคิว
ใช่
ตื่นมาข้อความเต็มไลน์เลยใช่ไหม สวัสดีครับซุ้มหนุ่มโรงเฟอร์นะครับ เฮงเฮงเฮงครับผม วันที่เจอเอาไก่คัดผ่านกับพี่ท็อป2ตัววันนี้ออกหาคู่2ตัวเลยนะเยี่ยม <coughs> วินไม้วัน เปิดจองลูกยอดธงบ้างครับ <laughs> เอากองโจรก่อน ยอดธงคู่ละ 5,000 ไหม ยอดธงก็ตี3 ล้านมัน
ใช่ครับ
<laughs> ไม่เอาขี้เกียจทำ
คู่ต่อสู้ตาย ที่ลูกพี่บอกว่าจะขายกองโจรตอนนั้นลูกปู่ FC น่าจะร้องห่มร้องไห้กันเป็นแถวเลยครับ ถ้าขายวันนั้นไม่มี
ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
วันนี้แน่เลย
อัปเดตธนาคาร ไป ตัวเมียเกรด20,000ล่ะ ไข่ใบละ300อันนี้ของโกเซมใช่ไหม เดี๋ยวก่อน <coughs> ลูกแสนงอนเพิ่งจะเริ่มผสมนะครับยังไม่ได้ผสมเลยนะลูกแสนงอนฝนมันตกช่วงนี้ฝนตกผสมไม่ได้นะครับผสมไม่ได้ ขออนุญาต ผมเข้ากลุ่มหน่อยจะโอนจองอ้าวคุณไม่ได้เข้ากลุ่มอ่ะ เพิ่งเข้าอ่ะ อากาศเย็นเจี๊ยบรวยๆเฮงๆขอบคุณมากครับบังเมง นี่ยังโอนมันไม่หยุดเลยนะดวง
ครับใช่
สมุดหมดอ่ะ เดี๋ยวต้องให้แม่ไปทำสมุดใหม่ โอนวันเดียวนี่ถึงกับหมดเลยสมุดหมดเลย ยอดเงินเข้าเต็มคาราเบลเลยเหรอ นี่เท่ากับตอนแรกมันมีเงินอยู่เท่าไหร่วะ200,000 กว่าบาทเนี่ย มีเงินอยู่ โอ้ยนี่มันกี่คู่แล้ววะ 80 คู่แล้วดิเนี่ย
ครับ
ก็ทีแรกมันมีเงินอยู่400,000นะตอนนี้มัน800,000ฟา
ครับ
800,000ถ้าก็โอนมา400,000 400,000ก็เกือบ80 คู่แล้วดิเนี่ย โอ้โหทะลุ100แน่ ต้อมแพ้กุ้งอดีศรสวัสดีครับโอนวันเดียวใช้สมุดหนึ่งเล่มใช่ไหม สีสวัสดิ์ฟาร์ม สวัสดีครับ น่าจะ500คู่ไม่ถึงหรอกไม่ถึง500คู่หรอก คนเงินไม่พร้อมเยอะนะ คนเงินไม่พร้อมเยอะ บิ๊กบอยสตอรี่สวัสดีครับ นี่ยังโอนไม่หยุดเลยเนี่ย จิรายุทธ คุณถาวร อุบลราชธานีจองมาหนึ่งคู่สจถัง สวัสดีครับเสียนายเมืองการ